要买吗？这个
มันอันนี้มันขนมอะไรนะ
ขนมสับปะรด
สับปะรด
สับปะรด
เออ
อ่ะถือกล้องจะถ่าย
วิดีโอเหรอ
นี่
来买买啊！我要先学，先学，一起啊。
มันเป็นขนมสับปะรดครับ
我要先买的。
อาม่าบอกว่าอันเนี้ยมันอร่อยมาก กล่าวมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
อะไรสิบปี
เออ
做几年了？做这个饼九年了，九年有超过三十年了，二十年，二十年。
อาม่าบอกว่าถ้าไม่กินแล้วจะเสียใจจะไม่ถึง Melaka
เออ
อันนี้รายการอุพาชิมครับ
กล่องเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่
เป็นขนมปังสับปะรด
啊啊！
เท่าไหร่วันบ็อก
十四年，
สิบสี่เหรียญเอาไหม
嗯，
เฮ้ยเรากินด้วยกัน
好这个好吃这个。
ซื้อฝากใครปะ
<laughs>